สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มากิจะพาไปเดินถนนโมโตมาจิ เป็นถนนไฮโซของโยโกฮาม่านะคะ ถ้ามีโอกาสมาเดินเที่ยวแนะนำให้มาเที่ยวถนนเส้นนี้ร้านค้ามากมาย เดินไปเดินมาหิวพอดี ก็หาร้านลับทานนะคะ หาจาก Google Map เจอร้านนี้เลยค่ะ เป็นร้านที่ขายพาสต้าค่ะ เห็นอ่านรีวิวแล้วคนชมเยอะมาก พี่กิเลือกเป็นเซต A เลยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เยนนะคะ มีของที่รวมอยู่ในนี้เยอะแยะมากมาย ร้านเขาเป็นแบบนี้น่ารักเชียร์ร้านเล็กๆประมาณเจ็ดโต๊ะเอง เมนูค่ะ เปิดเป็นกล่องไม้เลย เป็นพาสต้าผัดด้วยซอสต่างๆนะคะ ก็เลือกเอาตามชอบเลย นี่ให้ดูคอร์สเขาค่ะ พี่กิเรียกคอร์ส A ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เยน มีพาสต้า มีสลัด มีซุป มีกาแฟ น่ะนะ เอาแบบให้อิ่มให้จุกกันไปเลยนะคะ มาด้วยขนมปังปิ้งทาเนยค่ะ หอมอร่อย นุ่มลิ้นค่ะ ซุปข้าวโพดค่ะ ก็แข็งๆหน่อยหนึ่งก็เลยแนะนำให้คุณยายกับคุณแม่จิ้มลงไปในซุปนะคะ สลัดจานเล็กๆค่ะ ซอสอร่อยมาก พี่กีสั่งอันนี้ของแม่ค่ะ ผัดไข่ปลาคอส อันนี้ของคุณยายค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าอะไร เป็นปลาเล็กปลาน้อยของพี่กีซอสกุ้งค่ะ เขาบอกว่าเส้นพาสต้าเนี่ยเขาทำเองนะ แต่มันนุ่มจริงๆนะ ราคาไม่แพงค่ะ อิ่มกันจุกๆไปเลย ทานกันสามคน ก็สลับซอสกันทานนะคะ ส่วนนี้ปิดท้ายค่ะ พี่กิสั่งชาฝรั่ง คุณยายกับคุณแม่สั่งกาแฟ เป็นไงบ้างมื้อนี้ เดี๋ยวดูกันต่อไปนะ พี่กิจะทานอะไรต่อ